สบายดีทุกคนเนาะ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องทางฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อเนาะ มื้อนี้ เขยผู้ไทยพามาเบิ่งสวนเนาะ สิว่าสวนก็ก็แม่นเนาะ สิว่าอั่น อ่า สิว่าแนวหนึ่งก็คังหมากบวบเนาะ คังหมากบวบหมากหนอย อันนี้ก็ปลูกได้ได้เดือนปลายแล้วเนาะ ก็เริ่มให้ผลผลิตแหน่ละ อันนี้แม่นหมากหนอยนะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ อ่า นี่เราปลูกได้เดือนเศษๆเนาะ สิเข้าสองเดือน ก็ถามว่างามบ่ ก็ธรรมดาอยู่เนาะ แต่เราก็ปลูกไว้ เพราะว่าเป็นพืชกินได้หลายภาคส่วนเนาะ ให้ผลผลิตทั้งหมาก แล้วก็ยอดมันก็สามารถนำไปบริโภคได้คือกันเนาะ ปลูกไว้ประมาณสามสิบกว่าขุมนี่แหละเนาะ ทางฟากนี้จะเป็นเครือหมากบวบนะ บวบก็จะ <coughs> ต้นใหญ่แล้วเนาะ ก็งามอยู่เนาะ พออันนั้นอยู่เนาะ จะปลูกหมากบวบอยู่สองเครือ เอ่อ สองแถวเนาะ แถวหนึ่งก็จะมีประมาณห้าหาหกกกเนาะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นหมากหนอยเนาะ หมากหนอยก็คือที่ว่าแหละเนาะ ให้ผลผลิตแล้วนี่ เป็นหมากแน่แหละเนาะ และส่วนที่เหลือกำลังจ่อดอก แม่นดอกหมากหนอยเนาะ อันนี้หมากที่สอง ใหญ่เติบเลยทุกคน ถ้าว่าเอาไปกินก็ได้แล้วส่ำนี้เนาะ ก็สิเฮ็ดเป็นคังธรรมดานี่แหละเนาะ เอาไม้มาซักใส่ กำลังเริ่มเป็นดอก นี่ก็จะเป็นหมากแล้วนี่ เฮ็ดเป็นคังขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเราปลูกในยามฝนเด้ ถ้าว่าปลูกเราบ่เฮ็ดคังขึ้นมาแนวนี้เนาะ เวลามันเป็นหมากหรือว่าเวลาเราอยากนำมากิน มันอยู่นำดินมันก็จะเปื้อนเนาะ ถูกขี้ทรายขี้ดินหยังไป เราสามารถกินได้ทั้งเครือ ยอดมันแบบนี้เนาะ ກຳລັງເປັນດອກທຸກຄົນ ພາມາເບິ່ງເນາະ ເພື່ອເປັນແນວທາງໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນ <coughs> เราสามารถปลูกได้ตลอดเนาะ บ่เฉพาะแต่ยามฝนคิดว่าเนาะ เวลาปลูกก็ปลูกปกตินี่แหละเนาะ ก็เอาหลักมาซักใส่ แล้วก็มันขึ้นมาเราก็เฮ็ดค้างให้มัน เพื่อง่ายในการเก็บไปบริโภคเนาะ เวลาเป็นหมากเราก็จะเห็นมันย่อนลงไปในนี้เนาะ นี่ เวลาเป็นหมากมันก็จะย่อนลงไปตามมัน เราก็จะเก็บไปกินได้ เป็นหมากเลยเนาะ เริ่มกำลังเริ่มเป็นหมาก หมากนี่เอาใหญ่กว่าหมู่นี่ อันนี้บ้านค่อยฮ้องมักน้อยเนาะ บ้านท่านผู้ชมฮ้องมักหยังเนาะ ก็คอมเมนต์บอกกันให้เด้อทุกคน ระยะเวลาการปลูกก็ได้เดือนปลายเนาะ ระหว่างนี้เราก็รดปกติ แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเดะนี่ ถ้าว่าใส่ปุ๋ยใส่อันนั้นก็สิงามกว่านี้เนาะ แต่ว่าเราปลูกกินเอง เราปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ก็สิบ่ใส่เนาะ ยอดใหญ่ๆนี่ทุกคน ยอดเรานำไปคั่วไปผัดได้ ไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้คือกันนี่เนาะ ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนี่แหละทุกคนเอ้ย เศรษฐกิจทุกมื้อนี่ก็มีหยังก็แพงเนาะ เราปลูกได้เราก็ลดค่าใช้จ่ายลง ยอดใหญ่ๆนี่ทุกคน อ่ะ พามาชม เอาส่ำนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ขอมกขอบใจที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ ถ่ายให้เบิ่งเป็นแนวทางหลายๆคนเนาะ บางเทื่ออยากเอาไปปลูก อ่ะ ขอมกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป